วันนี้ ผมจะมาสอนทำ เปลี่ยน โลโก้ Dream League กันนะครับ เข้าไปดูในตัวเกมก่อน เขียนว่า LOGO วรรค256 คูณ256ครับ แล้วก็กดเพิ่มเติมที่ นี้เลยนะครับ คุณจะเอาทีมไหนคุณก็เลือกเอาเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแต่ผมเลือกเอาสมมติผมเอาทีมไหนดี ทีม โอ้ย นี่ สมมติผมเอา สมมติผมเอาอันนี้ก็แล้วกัน แล้วก็กดไปที่ดูรูปภาพ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนมาเลยนะครับ กดออก เข้าตัวเกม กดอันนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมลบของเก่าออกก่อนครับ กดค้างแล้วกดวางเลยนะครับ คุณก็กดตัวนี้ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งครับ ก็ได้แล้วครับ นี่ครับทีมของผม ทีมอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ